สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Fishing Simulator นั่นเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรหรอ วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของแฟนคลับหลายๆคนนะผมที่บอกว่าที่แบบว่าใครเล่นแบบนี้นะฮะ ก็เขาก็จะถามพี่ว่าพี่ครับทำเรือเท่ๆอย่างนั้นยังไง พี่ครับทำเรือเรืองแสงแบบนั้นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผมอย่างแรกเลยก็พอเราเข้ามาในตัวเกมปุ๊บนะฮะอย่างแรกเลยถ้าเกิดอยากทำสีเรือเท่ๆนะฮะแต่งเรือเท่ๆก็ให้ไปที่ร้านขายเรือนะครับ ก็คือร้านนี้นั่นเองนะครับ Boat Shop เข้าไปเลย Boat Shop นะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะผมจะเจอ พี่คนขาย NPC นะผมก็ให้ทำการกดคุยนะฮะ นี่นะครับผม แล้วเราก็จะเจอพวกร้านขายเรืออะไรประมาณนี้ถูกไหม ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้เป็นเรือนีออนแบบนี้ล่ะ ก็นี่นะฮะผมเสกให้ดูใช่เรือนี้ปะวะ นี่นะฮะถ้าเกิดอยากได้นีออนแบบนี้นะผมก็ไปคุยกับพี่ NPC ในร้านเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแค่ต้องแต่งสีนั่นเองนะครับผม แต่อย่างแรกเลยคือการแต่งสีเนี่ยต้องใช้ game pass ตัวนี้นะครับ เป็น Color Neon นะครับผมนี่เป็น Neon Color นะผมเราสามารถใส่สีในเรือให้เป็นนีออนได้นะผมนี่นะฮะเป็นตัวนี้นะผมเป็น game pass นะครับผมราคาอยู่ที่ 93 Robux นั่นเองนะครับ ก็ต้องซื้อมาก่อนนะผมไม่งั้นจะแต่งสีนีออนไม่ได้นะ พวกสีเรืองแสงสีนีออนอะไรเนี่ยฮะก็ต้องใช้ game pass Neon Color นะครับถ้าเป็นสีธรรมดาก็ไม่ต้องใช้นะครับผมอย่างแรกพอเข้ามาที่ NPC นะผม ก็ให้เรากดคุยนะผมสมมติผมจะเอาเรือลำนี้ใช่ไหม นี่นะฮะเราก็ไปที่ พวกสีพวกนี้ผมสมมติอยากแต่งสีตรงแถวๆนี้ใช่ไหม สมมติข้างหน้าเรือนะผมอันนี้คือสีธรรมดานะ normal color นะผมแต่ถ้าเกิดอยากเป็นสีนีออนนะฮะสีนีออนก็จะอยู่ตรงนี้นะผมก็จะเป็นแบบ game pass นะผมเนี่ย ก็สมมติอยากได้สีดำสมมติผมเอาสีเหลืองก็สีเหลืองนะผมไอ้พวกนี้ก็สามารถใช้เพชรปลดล็อกได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบสีเรืองแสงสีนีออนก็ใช้ game pass นะผมส่วนอันนี้ก็จะเป็น Ghost Color ก็จะเป็นพวก สีที่มันแบบออก แนวผีๆหน่อยอ่ะแต่ว่าก็ต้องเติมนะฮะสมมติผมจะเป็นสีส้มนะฮะ อันนี้ก็ผมก็จะเป็นอันนี้เป็นสีธรรมดาใช่ไหมพวกสีธรรมดาพวกนี้ยังไงก็ไม่เรืองแสงนะครับต้องใช้พวก Neon Color นะสมมติผมจะใช้สีเหลือง เอาแค่นี้พอนะผม apply ไป เสร็จแล้วก็กดสวมใส่นะผม เสร็จแล้วก็ทำการเดินออกไปข้างนอกนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะผมพอดีว่าข้างบ้านเขาออกเหล็ก <laughs> แอดแอดนะฮะนี่เห็นไหมก็จะเป็นสีเรืองแสงแบบนี้นะผมเนี่ย ก็จะเป็นสีเหลืองๆนะผมนี่เห็นไหมเท่เลย นี่นะครับ ส่วนลำอื่นก็แต่งเหมือนกันครับ แต่อย่างแรกเลยประเด็นสำคัญคือคุณต้องมี game pass Neon Color นะครับ ไม่งั้นจะแต่งสีเรืองแสงไม่ได้นะสมมติผมแต่งสีอื่นให้ดู สมมติผมเอาเป็นลำนี้นะ ปึ๊บสมมติผมจะแต่งสีนี้ นะได้ยินนะเสียงออกเหล็ก <laughs> นี่นะฮะสมมติผมจะเอาสีดำนะปุ๊บ อันนี้ไม่ใช่สีนีออนนะโอเค เป็นสีธรรมดาที่ทางตัวเกมเขาให้มานะครับเสร็จแล้วผมก็จะทำการไปลองเสกเห็นไหมมันก็จะไม่นีออนนะครับผมถ้านีออนนี่ต้องเป็น game pass อย่างเดียวนะครับผม game pass ที่ผมบอกอ่ะก็คือไอตัวนี้นะฮะ neon color นะผมส่วน ghost color ก็ ghost อะไรล่ะ ghost color ก็อันนี้นะครับ พวกเรืองแสงต่างๆครับพวกสีเรืองแสงอะไรพวกเนี้ยต้องใช้ game pass neon color นะครับอ่ะ อย่างผมแต่งเรือลำเนี่ยที่ผมแต่งไว้นะ แต่ว่า อยู่นี่นะฮะอันนี้ผมก็แต่งไว้นะฮะ เนี่ยผมใช้เป็นสี อันนี้ผมใช้สีธรรมดาเนี่ย ไหนวะผมใช้สีไหนวะผมไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ยอย่างผมใช้สีดำเนี่ยสีดำปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะโอเคแล้วก็กด apply ไปนะฮะแล้วก็กดใส่ นี่แล้วก็ไปดูข้างนอกเลยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็มาที่ท่าเรือนะฮะผมกดเสกโป๊ะเห็นไหม มันก็จะเรืองแสงนะผมแต่ว่าสีดำๆมันจะอาจจะไม่ค่อยเรืองแสงนะผมเวลาดูตอนเช้ามันจะไม่ค่อยเรืองแสงนะแต่เวลาตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหเรืองแสงแน่นอนนะครับผมแต่สีขาวนี่ก็จะเรืองแสงอย่างมากเลยเห็นไหม โอ้โหเท่ไหมล่ะโอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะมาคุยเรื่องวิธีการแต่งเรือวิธีการใส่สีเรืองแสงนะผม ก็ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าเข้ามาถามพี่ใน Discord ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยละไปด้วยละไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย